Together Podcast.
นิสัย พลังแห่งความสำเร็จ ฉันจะต้องพบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หลายคนมีความฝันใหญ่แบบนี้ เป็นเรื่องที่ดีมากๆ ฝันให้ใหญ่แล้วต้องสู้เพื่อฝันนั้นไปให้ถึงให้ได้ ก่อนอื่นอยากบอกให้ทราบว่า แท้จริงแล้วกฎแห่งความสำเร็จเป็นกฎที่เปิดโอกาสให้มนุษย์ทุกคนได้ครอบครองอยู่แล้ว อยู่ที่เราจะทำให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตหรือไม่เท่านั้น ทั้งความสุข ความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าทั้งการงาน จัดการทางการเงิน ความสำคัญกับคนรอบข้าง เพียงแต่มีข้อแม้ว่า ภายในตัวคุณต้องมีองค์ประกอบ หรือมีตัวช่วยสำคัญมาก ถึงจะได้ความสำเร็จนั้นมาครอบครอง และที่สำคัญ ใครมีมากได้มาก สองสิ่งนั้นคือ วินัย และความขยัน เป็นเรื่องจริงที่น่าเสียดายมาก ที่หลายคนเกิดมามีพร้อมทั้งพรสวรรค์ มีไอเดียทำเงินดีเลิศร้อยแปด มีทุนของครอบครัว มีเงินถุงเงินถังพร้อม แต่ขาดองค์ประกอบสำคัญสองข้อนี้ไป ทำให้พลาดโอกาสดีๆในชีวิต แทนที่จะประสบความสำเร็จ หลายคนกลับมีชีวิตที่ล้มเหลว ไร้ศักดิ์ศรี บางคนตกต่ำ เป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว ไม่มีใครคบหาสมาคมด้วย องค์ประกอบแรกที่คุณต้องมีคือ วินัย วินัยคือหนึ่งในกฎหรือเทคนิคแห่งความสำเร็จที่มหาเศรษฐีทุกคนมี เขาใช้เป็นพลัง เป็นแรงขับเคลื่อนที่จะช่วยให้ชีวิตและธุรกิจก้าวหน้าไปในทุกๆวัน เหมือนคนที่เดินไปหาความสำเร็จอย่างมุ่งมั่น คุณต้องให้วินัยกลายเป็นส่วนหนึ่งในนิสัยของตัวคุณให้เร็วที่สุด สองวินัยที่สำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จและมั่งคั่งนั้นก็คือ วินัยการทำงานและวินัยทางการเงิน วินัยคือการวางระเบียบสำหรับตนเองเพื่อฝึกฝนการดำเนินชีวิตให้ได้รับผลดีในด้านต่างๆ วินัยที่แท้จริงจะเกิดขึ้นต่อเมื่อคนคนนั้นมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และนำความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนี้มาจูงใจการกระทำของตนเอง ซึ่งเขาจำเป็นจะต้องฝึกฝนตนเองใหม่ด้วยความเต็มใจ วินัยคือการทำงานอย่างทุ่มเทมาก จนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย ถ้าไม่มีวินัย วันนี้ก็คงไม่มีศิลปะวิทยาการต่างๆในด้านธุรกิจการค้า เราคงไม่ได้ยินชื่อ โตโยต้า เฟซบุ๊ก แอปเปิล อเมซอน เพราะทุกอย่างมาจากการมีวินัยในการทำงานหนักทั้งนั้น วินัยคือบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องทำทุกวัน ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ เพื่อบรรลุเป้าหมายต่างๆที่เราต้องการ เช่น เราอยากมีสุขภาพดี ก็ต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และออกกำลังกายสม่ำเสมอ อยากเป็นนักกีฬาระดับชาติ ระดับโลกก็ต้องซ้อมอย่างมีวินัย แม้บางวันไม่อยากซ้อมเลยก็ตาม หรือต้องการเล่นดนตรีให้เก่งก็จะต้องฝึกซ้อมทุกๆวัน วินัยจึงมีความหมายมากกว่าระเบียบหรือข้อบังคับ และมีความหมายต่อการพัฒนาชีวิตของเรามาก หากเราเข้าใจว่าวินัยเป็นสิ่งที่ดีงาม เราย่อมปรารถนาที่จะฝึกฝนตนเอง ให้เป็นผู้มีวินัย จนสามารถใช้วินัยเป็นเครื่องมือในการทำงาน จนบรรลุเป้าหมาย และสร้างความสำเร็จในด้านต่างๆ ที่เราต้องการให้เกิดขึ้นได้ สำหรับการสร้างนิสัยและวินัยในองค์กรธุรกิจต้องเป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ผู้บริหารต้องสร้างจินตนาการ ชี้ให้พนักงานทุกคนเห็นภาพในอนาคตว่า เมื่อทุกคนมีวินัยแล้ว เขาจะได้อะไร ต้องบอกเขาว่าทำไปทำไม ต้องทำอย่างไร ทำโดยใคร ทำเมื่อไหร่ อยากให้ทุกท่านที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว อ่านนิสัยความสำเร็จของโตโยต้า เป็นหนังสือภาษาญี่ปุ่นที่ขายดีที่สุดเล่มหนึ่ง ชื่อ นิสัยเจ็ดประการ สู่ความแข็งแกร่งของโตโยต้า เขียนโดยคุณวากามัตสุ วากามัตสุ ผู้เป็นลูกหม้อของโตโยต้า เมื่อปลดเกษียณแล้วก็ออกมาตั้งบริษัทที่ปรึกษา วากามัตสุ ได้สรุปรวบรวมนิสัย วินัย แนวปฏิบัติ และวัฒนธรรมการทำงานแบบโตโยต้า ที่เขาเห็นว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้โตโยต้าสามารถพัฒนาจากบริษัทผลิตรถยนต์ในญี่ปุ่น กระทั่งมาเป็นบริษัทชั้นนำของโลกในปัจจุบันได้ วัฒนธรรมเจ็ดประการดังกล่าวนี้ไม่ใช่แนวปฏิบัติที่จำกัดและดำเนินการอยู่ภายใต้เฉพาะโตโยต้าเท่านั้น หากแต่แนวคิดแบบโตโยต้าดังกล่าว มีบริษัทญี่ปุ่นจำนวนมากมายที่ได้นำไปประยุกต์ ปฏิบัติ และประสบความสำเร็จในลักษณะเดียวกัน นิสัยประการแรกคือ การคิดใหญ่ ตั้งเป้าหมายให้สูง ทั้งนี้โดยมีความเชื่อว่า การตั้งเป้าหมายที่สามารถบรรลุได้โดยง่าย ไม่ได้ช่วยในการพัฒนาบุคลากร การมีเป้าหมายที่สูง ช่วยให้พนักงานร่วมมือกันระดมความคิด เพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมาย ทั้งนี้การตั้งเป้าหมายที่สูงส่ง ยังต้องประกอบรวมด้วย การมีแผนที่ปรับปรุงทีละขั้นตอนที่ชัดเจน ที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้น นิสัยประการที่สองคือ การเริ่มต้นคิดจากแง่มุมของลูกค้า ทั้งนี้โดยการยกตัวอย่างแนวคิดการกำหนดราคาขายแบบโตโยต้า ซึ่งแตกต่างออกไปกล่าวคือ ราคาขายเท่ากับต้นทุนบวกกำไร นี่เป็นความคิดของคนทั่วไป กำไรเท่ากับราคาขายลบต้นทุน แนวคิดแบบโตโยต้า หัวใจคือคิดในมุมของลูกค้าเป็นหลัก เริ่มคิดจากมุมมองของลูกค้าว่ายอมจ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าในราคาเท่าไหร่ จากนั้นจึงพิจารณาดูว่าจะสามารถควบคุมรวมไปถึงลดต้นทุนลงไปเพียงใด จึงจะสามารถมีกำไรขึ้นมาได้ นิสัยประการที่สามคือ การค้นหารากเหง้าของปัญหาด้วยการถามว่าทำไม ห้า ครั้ง แนวคิดนี้เน้นให้พนักงานทุกคนมุ่งหารากที่แท้จริงของปัญหา ไม่ใช่เพียงสาเหตุผิวเผิน หรือเปลือกของปัญหา โดยการตั้งคำถามว่าทำไม ต่อเนื่องกัน ห้า ครั้ง เพื่อจะสามารถขุดลึกลงไปสู่สาเหตุที่ลึกลงไปเรื่อยๆ นิสัยประการที่สี่คือ ไม่ยึดติดและไม่หลงอยู่กับความสำเร็จเก่าๆ ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ เน้นให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อันเป็นรากฐานแนวคิดไคเซนนั่นเอง วากามัตสุกล่าวไว้ในหนังสือตอนหนึ่งว่า เมื่อเราสามารถบรรลุเป้าหมายหนึ่งได้แล้ว มันก็จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเป้าหมายต่อไป นิสัยประการที่ห้าคือ การมุ่งให้เกิดพัฒนาก้าวหน้ามากกว่าแค่ทำให้งานสำเร็จ โดยเน้นหลักของไคเซนที่ต้องให้พนักงานเกิดจิตสำนึกที่ดี เพื่อร่วมมือกันในการพิจารณาแก้ไขปัญหา ทั้งนี้วิธีการในการแก้ไขมีหลากหลาย แต่ต้องเข้าใจเป้าหมายสุดท้ายร่วมกันและตรงกัน นิสัยประการที่หกคือ อย่าหลงดีใจไปกับงานการที่มากมายยุ่งเหยิง แต่ให้มุ่งปรับปรุงแก้ไข โดยให้ยึดหลักการวางแผนงานล่วงหน้า ต้องเริ่มต้นเร็ว แต่ไม่เร่งรีบทำ กล่าวคือ มีความตระหนัก เตรียมแก้ปัญหาก่อนจะเกิด และมีการตระเตรียมแผนงานอย่างรอบคอบ ครบถ้วน แล้วลงมือทำ ไม่ใช่ไม่มีการวางแผนล่วงหน้า ครั้นพบปัญหาก็เร่งรีบแก้ไข ซึ่งมักจะสร้างปัญหาใหม่เพิ่มขึ้น วัฒนธรรมนี้จึงมุ่งการทำงานที่สำคัญ โดยไม่ต้องเร่งรัดเกินไป นิสัยประการที่เจ็ดคือ เชื่อมั่นกับพลังของทุกคน ทั้งนี้ให้มีความเชื่อมั่นว่า ปัญญานั้นมีอยู่ในทุกคน หากหัวหน้าทำตนเป็นตัวอย่าง และมีการสร้างจิตสำนึกให้เห็นความสำคัญในการปรับปรุงงาน ก็จะเกิดเป็นพลังของทีมที่ร่วมมือกันในการช่วยแก้ปัญหาได้ นิสัยเจ็ดประการนี้ดีมาก สามารถที่จะพาทุกธุรกิจเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และสำหรับคนที่บอกตนเองว่ายังขาดวินัยในชีวิตและการทำงาน ขาดแรงจูงใจ ก็อยากให้รู้จักกฎสองนาทีที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิต ช่วยให้มีวินัยในการทำงานมากขึ้น กฎสองนาทีเป็นอีกหนึ่งกฎแห่งความสำเร็จ หากอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะพัฒนาตัวเอง ก็ควรลองอ่านกฎนี้แล้วมาประยุกต์ใช้ในชีวิต จะรู้ด้วยตนเองเลยว่าเรามีวินัยในการทำงานมากขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ที่แปลว่าชีวิตคุณเริ่มเข้าใกล้ความสำเร็จขึ้นแล้ว กฎสองนาทีคืออะไร กฎสองนาทีคือกิจกรรมหรืองานอะไรก็ตามที่ใช้เวลาไม่ถึงสองนาที กิจกรรมหรืองานอะไรก็ตามที่ใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีที่ต้องลงมือทำให้สำเร็จไปเลย เดวิดได้เขียนไว้ในหนังสือที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการเวลาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ตัวอย่างคือเมื่อเรากินข้าวเสร็จจะมีจานข้าวหนึ่งใบและช้อนส้อมหนึ่งคู่ที่ต้องล้าง หากเราล้างให้เสร็จไปเลย เราจะใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำ ในทางตรงกันข้าม หากเราพูดว่าเดี๋ยวก่อน รอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ผ่านไปสองนาที ผ่านไปห้านาที หรือผ่านไปสิบนาที จานหนึ่งใบกับส้อมหนึ่งคู่นั้น ก็ยังแช่อยู่ในอ่างล้างจานที่ไม่รู้ว่าจะล้างเมื่อไหร่ ทั้งนี้ถ้าล้างตั้งแต่แรกก็เสร็จไปนานแล้ว อย่าพูดว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนี้กับเดี๋ยวก่อน แม้จะดูคล้ายกัน แต่ผลลัพธ์ต่างกัน คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่มัวแต่พูดว่าเดี๋ยวก่อน และผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ แต่คือคนที่ลงมือทำทันที หากลงมือทำทันที เราจะได้เปรียบคนอื่นไปอีกหนึ่งก้าว คำว่าสักครู่หรือเดี๋ยวก่อน ทำให้เราเสียโอกาสไปหลายอย่าง แต่ถ้าเราเลิกพูดว่าสักครู่หรือเดี๋ยวก่อน เราจะมีเวลาทำอะไรเพิ่มขึ้น การใช้กฎสองนาทีจะช่วยให้เราตัดสินใจได้เร็วขึ้น ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ให้ใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีก็ทำเลย เพราะไม่ได้เสียแรงหรือเสียเวลามากมาย ซึ่งในท้ายที่สุดก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำอยู่ดี ที่สำคัญไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้องรอ หรือปล่อยทิ้งไว้จนเป็นดินพอกหางหมูที่เป็นปัญหาใหญ่ตามมา เพราะการเอาแต่พูดว่าเดี๋ยวก่อนสามครั้ง จะมีงานที่ไม่ได้ทำถึงสามงาน ถ้าพูดว่าเดี๋ยวก่อนสิบครั้ง จะมีงานที่ไม่ได้ทำสะสมถึงสิบอย่างเลยทีเดียว ซึ่งถ้าทำทีละอย่างตั้งแต่แรก งานก็คงไม่ค้างมาก จนไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีขนาดนี้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือ คนสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดและทำแบบนี้ถึงมีหมื่นล้าน ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ